เปิดตัวอย่างเป็นทางการ All New Subaru Solterra Crossover พลังงานไฟฟ้าล้วน คู่แฝดของ Toyota จากที่มีความเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ต้นปีเกี่ยวกับการมาของรถยนต์ไฟฟ้า 100% ของดาวลูกไก่อย่าง Subaru ล่าสุดทางค่ายได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า EV คันแรกของค่ายแล้วอย่างเป็นทางการ ในชื่อ All New Subaru Solterra รถยนต์ Crossover พลังงานไฟฟ้าล้วน รุ่นแรกที่ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มคู่แฝดอย่าง Toyota bZ4x ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ภายนอกโดยรวมของรถนั้นอย่างที่เห็นทุกอย่างแทบจะเหมือนกันกับฝั่งของ Toyota bZ4x แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองรุ่นนั้นไม่ใช่การก๊อปปี้เนื่องจากเป็นการพัฒนามาพร้อมๆกันโดยการแชร์พื้นฐานเดียวกัน สำหรับฝั่งของ Subaru Solterra นั้นมีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองเข้าไป อาทิเช่นไฟหน้าที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว C และไฟส่องสว่างแบบ LED ข้างละ4ดวงกระจังหน้าปิดทึบทรงหกเหลี่ยมและติดตั้งไฟตัดหมอกแบบกลมตำแหน่งกันชนหน้า ในส่วนท้ายของรถนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายรูปทรงตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ตกแต่งด้วยกันชนท้ายสีดำพร้อมกับการติดตั้งสปอยเลอร์ด้านหลังทรงสปอร์ต ขยับเข้ามาภายในตัวรถทุกอย่างแทบไม่มีอะไรแตกต่างไปจาก Toyota bZ4x นอกจากการตกแต่งโทนสีส้มชามัวที่มีให้เลือกส่วนอุปกรณ์หลักอื่นๆและการตกแต่งนั้นเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วแบบลอยตัวที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายปุ่มควบคุมต่างๆตำแหน่งคอนโซลกลางหน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด 7 นิ้วรวมไปถึงพวงมาลัยทุกอย่างไม่มีอะไรแตกต่างไปจากรุ่น bZ4x ในส่วนของขุมพลังนั้นเช่นเดียวกับทางฝั่งของ Toyota ตัวรถจะมีให้เลือก 2 ขุมพลังทางเลือกคือระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้าติดตั้งมอเตอร์เดี่ยวขนาด 150 กิโลวัตต์หรือประมาณ 201 แรงม้าสามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด 530 กิโลเมตรต่อชาร์จตามมาตรฐาน WLTP และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive ที่มาพร้อมกับ X Mode ติดตั้งมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังสูงสุด 160 กิโลวัตต์หรือประมาณ 214 แรงม้า เดินทางได้ไกลสูงสุด 460 กิโลเมตรต่อชาร์จตามมาตรฐาน WLTP โดยทั้งสองขุมพลังนั้นจะถูกขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ 71.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงรองรับการชาร์จไฟแบบ DC ได้สูงสุด 150 กิโลวัตต์ซึ่งจะสามารถชาร์จไฟให้ถึง 80% ได้ในเวลาเพียง 30 นาที ส่วนออปชั่นอื่นๆของรถนั้นไม่แตกต่างไปจากฝั่งของ Toyota รวมไปถึงรูปแบบของหลังคาที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ระหว่างหลังคากระจกแบบพาโนรามิกและหลังคา solar roof แบบตายตัวที่สามารถชาร์จไฟให้กับรถได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทาง Toyota คาดการตัวเลขไว้ว่าจะสามารถให้ระยะทางได้ราว 1,800 กิโลเมตรต่อปี ส่วนกำหนดการทำตลาด Subaru Solterra นั้นจะเริ่มเปิดตัวทำตลาดในญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา ยุโรป จีน และตลาดอื่นๆ ในช่วงกลางปี 2022 ส่วนตลาดเมืองไทยนั้นยังไม่มีข้อมูลใดๆบ่งชี้ว่า Subaru จะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวเมื่อไหร่ หากมีข้อมูลอื่นๆอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง